เป็นภาพที่ประทับใจครับทุกคนฝนตกแล้ว แต่เรายังเห็นกู้ภัย อยู่กลางแจ้งเลยนะตากฝนตัดเหล็กอยู่ตอนนี้ไม่กลัวฝนนะฮะ โอ้โห ดูมุมด้านซ้ายครับผม ดูมุมด้านซ้ายนะฮะ โซนซี อยู่กลางแจ้งแข่งกับฝนนะทำงานแข่งกับฝนแล้วดิ โอ้โหเสียสละมากครับ เร่งอยากให้งานเสร็จไปครับ นี่ก็ถือว่า ขอบคุณ ทีมงานมากๆนะครับขอบคุณทีมกู้ภัยมากๆตั้งตัดเหล็กอยู่เลยครับดู นะฮะเห็นไหมฮะ ที่โซนดีเป็นกองเหล็กกองมาเริ่มเทิมเลย หาฝนตกไม่กลัวครับทุกคนโอ้ยเนี่ย เห็นผมวิ่งเข้าร่มแล้ว <laughs> แต่ทีมกู้ภัย นะฮะ หัวใจสุดยอดเลยจิตอาสาอย่างมากนะครับ ฟ้าร้องจนกล้องสะเทือน ถ่ายเอาฝนหน่อยไม่ต้องฉีดน้ำ คุณเจษฎา เนี่ยฮะดู ยังอยู่กลางฝนนะดูดิ ถือว่าฝนตกแรงนะครับตอนนี้ ยังตัดเหล็กเฉยเลยดูดิ ไม่เข้าร่มนะครับโอ้ยนะ สุดยอดเลยทีมกู้ภัย สุดยอดมากครับคุณ พระคุณเจ้าคุ้มครอง สรุปรถหางปลามารับแขนพี่บูอ๋อใช่ครับนี่ฮะกำลังขนขึ้น ตอนนี้หางปลาขึ้นอยู่บนรถแล้ว อยู่บนรถหัวลากแล้ว เอานี่ครับฝนตกหนักทั้งฟ้าและฟ้าร้องครับทุกคน ตอนนี้รถหางปลามารับแขนพี่บูจริงๆ โอ้โหฝนกระหน่ำลงมาแรงมากครับ แขนพี่บูไปแล้ว แขนไปก่อนเดี๋ยวตัวไปทีหลัง เอาประมาณ 6:30 นะ 4:30 นะครับฝนกระหน่ำลงมาแล้วตอนนี้ ที่หน้าตึกสตง.
แต่การทำงาน ไม่หยุดนะครับแม้ฝนจะตกนะ โอ้โหเสียงฟ้าร้องดังมาจากไกลเลย ฟ้าแลบด้วย ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บๆนะฮะใครอยู่กลางสายฝนอ่ะตอนนี้ โอ้กู้ภัยโอ้ย เป็นผมผมไม่กล้าอยู่เนี่ยผมกลัวสายฟ้า โอ้ยทำไมไปอยู่กลางสายฝนเนาะ กู้ภัยก็ไม่เข้าร่ม ฟ้ายิ่งแลบอยู่ ฝนใหม่ฟ้าใหม่น่ะกลัว เอาตอนนี้ แม้ฝนจะตกเราก็ได้ยินเสียงเครื่องจักรนะครับ ดังลั่นนะครับทำงานอยู่นะ มานบูก็ส่ง มือกลับแล้ว พรุ่งนี้ตัวจะตามไป โอ้โหประทับใจทีมงานมากครับทุกคน แม้ฝนจะตกนะครับยังตัดเหล็กอยู่เลยอะ แมคโครก็ยังขุดดินอยู่เลยเอาหมาจรหมาจร เห็นหมาจรไหมฮะ ไปแล้วนุ่น โอ้หมาจร เคจรน้องเคจรไม่ใช่หมาจร <laughs> วิ่งวิ่งเอาเมื่อกี้เห็นเขาบอกมีคนเอาไปรักษาไปเลี้ยงแล้วไม่ใช่เหรอฮะทำไมเห็นวิ่งอยู่ในไซต์งานเนี่ย ตอนนี้ก็เอา เนี่ยครับ บรรยากาศฝน ก็เทลงมาแล้ว หลังจากครึ้มได้สักพักเนาะ เสียวๆเครนสูงสีเขียวนะครับ อยู่ในรถไม่อันตรายค่ะการฟ้าผ่าได้ค่ะไม่ผมเห็น ทีมกู้ภัยบางคนยังอยู่กลางแจ้งอยู่เลยตัดเหล็กอยู่เลยตอนนี้ ผมก็เลยมองว่าอุ๊ยทำไมไม่เข้าร่ม คุณพรพิมลเห็นแล้ว แต่ว่าตอนนี้ทีมกู้ภัยเข้าร่มหมดแล้วฮะ มีคนเข้าร่มหมดแล้วไม่มีใครอยู่กลางแจ้งนะครับ ตอนนี้มี โอ้โหฟ้าร้อง โอ้เสียงฟ้าน่ากลัว โอ้โห ดังลั่นเลยครับทุกคน ไม่ไหวแล้ว อ้าวแมคโครไม่หยุดนะฮะ อ้าวขอบคุณทีมกู้ภัยที่เข้าร่มให้นะ เมื่อกี้ยังอยู่กลางแจ้งผมก็เป็นอดเป็นห่วงไม่ได้ สงสัยสาบานกับสาวๆหรือเปล่าถึงกลัวฟ้าแลบนี่ <laughs> ไปสัญญากับใครกับเขาห้ามนอกใจนะฮ่าฮ่าเห็นไหม ไม่ครับมันกลัวสายฟ้าจริงๆเพราะว่าช่วงนี้มันฟ้าผ่าบ่อย จริงฮะผ่าแบบไม่ทราบสาเหตุเลยนะ รับไป2อีกปี2ปี เหลืออยู่ค่ะยังมีอีกอ๋อเลยครับผม คุณแจ็ค มีทั้งหมด3หัวคอกเดียวกันอ๋อ สรุปรถเทรลเลอร์มารับ โอ้ตกใจครับ ตกใจเสียงฟ้าครับโทษที ขออภัย โอ้กำลังอ่านคอมเมนต์อุ้ย อุ้ยน่ากลัว ฟ้าเดือน6ครับฟ้าแดงสวัสดีครับคน ครับแอดอ๋อครับเอกสิทธิ์ครับ โอ้ฟ้าร้องดังลั่นเลยครับฟ้าแลบด้วย มีสี่ตัวขวัญมาขวัญมาแอดฟังนะพี่ดูตา <laughs> มันน่ากลัวนะพี่น่ากลัวครับ มันร้องอ่ะแล้วก็ ระวังด้วยเด้อจ้าครับผมเนี่ยฮะทีมทำงานก็ไม่หยุดครับตอนนี้ แต่ดีเราอยู่ใต้ตึกอยู่ ไม่เป็นไร แต่กลัวเสียงแค่ เอานี่ครับฟ้าก็แลบ ฝนก็ตกครับ แล้วก็ร้องด้วยตอนนี้ฟ้า ทีมแมคโครไม่หวั่นฮะตอนนี้ ตกใจเสียงแอดนี่แหละใส่ชูฟังชู <laughs> ขอไปครับผมก็ตกใจเสียงฟ้า อ๋ออยู่ในตึกไม่เป็นไรครับ สาบานอะไรยังไงไม่นะ นี่ก็ ฟ้าจะมาแล้ว คนลงไลฟ์ก่อนดีนะ นี่แหละคนไทยใจเกินร้อย เวลาใกล้จะได้ไป บ้านตากลางแล้วอย่าลืมไปหาทุกพันนั้นนะไปครับผม เสียงแอดตกใจน่ากลัวเสียงไฟอีกเลยครับ ฟ้าเริ่มสว่างแล้ว คนลงแอดปลอดภัยกว่างั้นเดี๋ยวผมลงก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับ ออกทำงานแข่งกับฝน ตอนนี้ไม่หยุดครับทีมแบ็คโฮ